ต่อไปจะเป็นคำเชื่อมของสิ่งของที่ผ่านมาเป็นคน คนนี้ก็มีสามคำ แต่ว่าสิ่งของนี่มีอันเดียวนะ มีคำว่า which อย่างเดียว ส่วนคำว่า that นั้นใช้ได้ทั้งกับคนและสิ่งของ ก็ถือว่าเป็นตัวรวมๆไปยกเว้น ใช้กับ whom จะไม่มีคำว่า in on at นำหน้า whom นะถ้าจะเทียบเคียงตัวต่อไปให้ท่านเห็นก็คือคำว่าตัวแรกที่เราใช้ who ต่อไปนี้จะใช้คู่กับ which เพียงแต่ who ใช้แทนคน ดูข้างหน้าให้เป็นคนลงท้ายด้วยอะไรจำได้ไหมฮะ ในเรื่องคำนามคนในโครงสร้างจำได้ไหมฮะ นี่ฮะ บอกให้จำ <laughs> ต้องจำนะ ฝั่งนี้ครับ ด้านล่าง E R O R I A N พวกนี้นะฮะ เป็นคน เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเราต้องแปลได้ เขาจะไม่ออกข้อสอบ เฉพาะที่เป็น teacher writer อะไรที่เรารู้นะฮะอย่าไปคิดว่าเราจะรู้หมดทุกคำ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตที่คำลงท้ายเป็นคนว่าใช้อะไร ส่วน whom ที่เราใช้ <coughs> whom ตัวนี้จะมี in on at นำหน้าได้ ก็ใช้ which เช่นเดียวกันนะครับ ก็มี in on at ได้ เช่นเดียวกันสองอันนะ ที่คู่กันคู่กัน ส่วนคำว่า which แทน whose เนี่ยผมนึกไม่ออกผมนึกไม่ออกว่ามันจะมีอยู่ได้นะเออสิ่งของสัตว์สิ่งของมีแสดงความเป็นเจ้าของมันไม่มีมันไม่ make sense เพราะว่าถ้าแสดงความเป็นเจ้าของของสิ่งของมันจะเป็น of แทนไง ก็เลยน่าจะเป็น 2 อันนี้ที่ผมอธิบายได้เป็นตัวอื่นไม่อธิบายไม่ได้ก็ไม่เอามานะครับ ถ้าสังเกตไหมที่เราเรียนถ้าเราเรียนในเรื่องของ apostrophe มันจะเป็นthe cover of book อย่างเงี้ยไม่เป็น books cover ไม่เป็นอย่างนั้นปกหนังสือจะไม่ใช้ในรูปนี้นะ ที่เราเรียนมายังจำได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะไปดูที่โครงสร้างคำว่า which แล้วกันนะ ถ้าเข้าใจการใช้สองคำที่พูดมาเนี้ย which ก็อันเดียวกันไม่ต้องอธิบายอีกเลย เพียงแต่ด้านหน้าเป็นสิ่งของเท่านั้นเองเป็นสัตว์สิ่งของสัตว์น่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้เป็นสิ่งของ ก็เหมือนกันทุกประการ ผมจะอธิบายต่อไปนี้ก็จะเป็นอันเดียวกัน แต่จะอธิบายนะครับ จะไม่มักง่ายว่าสรุปเอาเลย <laughs> อย่างเงี้ยมันเอาเปรียบกันมากไปถูกไหมคำว่า which ใช้เป็นคำเชื่อมนะครับของ adjective clause แปลว่าที่เหมือนกัน ใช้แทนสิ่งของ ใช้แทนสิ่งของเป็นประธานต้องเป็นประธาน เหมือน <coughs> ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ แต่ว่าใช้เป็นประธานเหมือน who แปลว่าอะไร แปลว่าที่ เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เป็นได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์ และจะรู้ได้อย่างไร รู้เพราะดูคำนามที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเป็นคำซ้ำกัน โครงสร้างหมายเลขหนึ่งแล้วกันคำนามเป็นคนเอาขออภัยจบไปแล้วจะมาเป็นคนอะไรอีกใช่ไหมคำนามเป็นสิ่งของ ข้างหลังจะบวกด้วย which ตัวนี้เอาเป็นประธานนะ และก็บวกด้วยกริยา which ตัวนี้ใช้อะไรแทนได้บ้าง ใช้ that แทนได้ แต่ that นี่ส่วนมากจะใช้ใน noun clause บวก verb บวกตามหลังจะบวกได้อะไร สมมุติใช้เป็นประธาน ข้างหลังจะบวกได้ verb อีกนะครับ หลายชุดเหลือเกินนะสีใครสีมัน เช่นคำว่า the book นี่ the book ประโยคแทรกก็คือ which is on the table on the table หนังสือที่อยู่บนโต๊ะจบแค่นี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ จบแค่นี้ถือว่าเป็นประโยคไม่สมบูรณ์ เพราะคำว่า the book ไม่มีกริยาให้นั่นเอง จึงต้องมีคำต่อไปคือคำว่า was written by Mr. James Mr. James แปลหนังสือที่อยู่บนโต๊ะเขียนโดยอาจารย์เจมส์นะหนังสือที่อยู่บนโต๊ะเขียนโดยอาจารย์เจมส์ตัวแรกมีที่มาอย่างไร ก็มีที่มาซ้ายมือแล้วกันเนาะเราเรียนเราก็จะรู้ The book was written by อาจารย์เจมส์ Mr. James ข้อ B จะเอาไปเป็น adjective clause จะได้คำว่า the book เหมือนกันก่อนจะกลายไปเป็น which เป็น the book is on the table หนังสืออยู่บนโต๊ะครับคำซ้ำกันก็คือ the book เวลาทำขั้นตอนที่ 1 หาคำซ้ำขั้นตอนที่ 2 เอา B ไปขยาย A ถ้าเอา A มาขยาย B ก็เอาทั้งประโยคนี้มารวมมาวางต่อจากนี้ the book the book which is on the table was written by ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าท่านจะเอาใครไปขยายใคร ผมทำให้ดู 2 อันก็ได้ ชุดนี้เอา B ไปขยาย A เราจะได้ประโยคว่า the book ซ้ำกันใช่ไหม ก็เอา the book นั้นกลายไปเป็น which นะ which She's ตัวหลังมันเป็น is แต่ท่านจะไม่เห็นรูปแบบนี้ และก็ไม่ต้องกังวลใจ which ตัวนี้คือแทนคำว่า the book นั่นเอง หนังสือที่อยู่จะใช้ are ไม่ได้ on the table วิธีดูดูเหมือนกับ who ทุกประการ ข้างหลังกริยาของเขาเป็น passive voice ก็ได้คำว่า was written by Mr. James สีต่างกัน ดีอย่างเงี้ยมาเรียนสดๆเนี่ย สีไม่ต่างกันเขียนบนกระดาน ต้องมาจดตามอีก เรียนแบบนี้บางครั้งก็มีสคริปต์ให้แล้ว เด็กๆผมจึงไม่ค่อยมาเรียนไง มาเรียนสดก็จะเรียนออนไลน์กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นออนไลน์ เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับ เมื่อวานนี้มันยังบอกผมเลยว่าครูเนี่ยไม่พัฒนาเลยเขาออนไลน์กันหมดแล้ว เมื่อก่อนเขาก็เรียนออนไลน์บางกลุ่มพ่อแม่จะให้มาเรียนเนี่ยไม่ออนไลน์เพราะว่าเธอเปิดหลายจอบอกรู้ได้ไง เปิดหลายจอจอหนึ่งไปเป็นปัญหาเยอะมากผู้ปกครองดูด้วยนะครับ ว่าเด็กเปิดหลายจอเนี่ยเขาก็จะสมาธิหายไปเวลาเรียนนะครับ เวลาเรียนก็จะเป็นอย่างนั้น แต่กลุ่มเรียนก็เรียนอย่าห่วงเลยของผมนี่ผมบอกผู้ปกครองเลยกลุ่มนี้อย่าห่วงนะครับ ทันนะครับ ถ้าเอาประโยค A มาขยาย B สังเกตนะสังเกตนะเอา A ไปขยาย B ก็จะได้ B นะเริ่มต้นด้วย B อ่ะ B เริ่มต้นด้วยคำว่า the book book B นะ A ลงมาขยายเปลี่ยนเข้าไปเป็นอะไร เปลี่ยน book ข้างบนเป็น which was เหมือนเดิม written by Mr. James ข้างหลังก็เป็น is on the table ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ มันสามารถเป็นได้สองอันไง แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่เข้ากันก็จะเอาใส่มาซ้ายมือแปลว่าฝั่งนี้ครับ หนังสือที่อยู่บนโต๊ะเขียนโดยอาจารย์เจมส์ ฝั่งขวามือหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์เจมส์อยู่บนโต๊ะ <laughs> อันเดียวกันได้หมดเวลาดูก็ดูหนึ่งประธาน หากริยาก่อนคือกริยาตรงนี้ ประธาน book ตัวเดียวเล่มเดียว กริยาคือ was written เป็น passive voice past simple tense which ใช้แทน the book ถูกแล้ว ถ้าเขาออกข้อสอบเป็น who เป็น whom เป็น whose เป็นตัวอื่นผิดหมด that ก็ได้ that was written ประธานเป็นเอกพจน์เพราะดูจาก book เห็นไหมกริยาก็เป็น was หลัง was บวกด้วยช่องที่ 3 กับช่องที่ 4 tense เราเรียนมาแล้ว บวกช่องที่ 3 เพราะหนังสือเขียนเองไม่ได้ ไล่ไปอย่างนี้ครับทำไมจะทำไม่ได้ถูกไหมผมไม่มีเหตุผลว่าจะทำไม่ได้ ชัดเจนนะครับ ชุดที่ 1 ลดรูปได้ไหมอ้าวเป็นคำถามที่ดี เป็นคำถามที่ดี ลดรูปได้ไหมลดได้สิ การลดรูปเราลดได้กี่อย่าง adjective clause โดยเฉพาะ who which และก็ that 3 ตัวนี้นะครับ ลดรูปได้ ลดรูป ลดตัวนี้แหละทิ้งเลย บวกกับ is am are was were ลดทิ้งหมดเลย นี่ ก็จะเหลือตัวถัดไปตามหลังนี้ตัวมีอะไรล่ะ ตามหลังนี้จะต้องเป็นช่องที่ 3 ตามหลังนี้จะเป็นช่องที่ 4 ตามหลังนี้อาจจะเป็น preposition ขอไปเป็น adjective ก็ได้ ผมจะลดทั้งสองตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ลดทั้งสองตัวได้ว่ารูปมันแปลกกับจากนี้ได้ ฝั่งนี้ลดรูปครับค่อยๆตามนะครับ ลดรูปนะครับตัวนี้จะเป็น that ก็ตามนะครับ ตรงนี้ไม่ว่ากันนะฮะค่อยๆเรียนไปนะครับ ถ้ากลับมาดูแต่ที่ผมจดไว้นี่ไม่เข้าใจหรอกครับ เพราะว่าผมมาเขียนเสริมอยู่ด้วยถูกไหมท่านต้องฟังไปก่อนดูไปก่อน รอบแรกให้เข้าใจอย่างดี แล้วจึงจะเข้าใจทั้งหมด ลดรูป the book ลดกี่ตัว 2 ตัว ผมก็ลด which กับตัวนี้ออกไป ผมก็จะได้คำว่า written เลย หนังสือบวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ไม่มีในภาษาอังกฤษถูกไหมผมเคยสอนอย่างนั้นถูกต้อง ไม่มีทางเป็นไปได้ว่าหนังสือจะบวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ได้ แต่ตัวนี้ต้องได้ เพราะเรารู้ว่าเขาลดรูปมาจาก adjective clause Mr. J Mr. James ข้างหลังเป็นอะไรต้องมีกริยาไม่มีถือว่าผิดนะครับขออภัยนะครับที่กดบ่อยๆนะเพราะว่าลืมสีมัน is on the table ครับใช่ครับ เป็นกริยาของใคร เป็นกริยาของ book มีเท่านี้ได้แล้ว ลดรูปจึงเหลือกริยาช่องที่ 3 ข้อสอบจะออกอะไร จะออก writing ครับผมได้ไหม ได้ครับ ประธานบวกด้วย is am are บวกช่องที่ 4 ได้ แต่มันแปลแล้วไม่ถูกมันผิดความหมายจึงตอบไม่ได้ The book writing by Mr. James is on the table ได้แต่มันผิดความหมาย ถูกไหมหนังสือเขียนเองไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องเรียน passive voice ครับ มีความสำคัญอย่างนี้ ฝั่งนี้ผมลดรูปให้ท่านผู้ชมได้ดู ฝั่งนี้นะฝั่งนี้เอาข้อนี้ ข้อนี้เพราะว่าข้อนี้สมบูรณ์แล้วเราก็จะได้คำว่าลดรูปตัวที่สอง the book ลดสองตัวคือ which is ออกไป เหลืออะไร เหลืออะไร เหลือ do you on the table เอาลดได้ด้วยเหรอทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ มีปัญหากับผมเหรอ on the table was written ทำไมอ่ะที่ออก by Mr. James เวลาลดรูปโปรดจำด้วยปั๊บชุดนี้ผมจึงนำมาเป็นโครงสร้างของผมแบบนี้ครับ เหนือชั้นอยู่แล้ว หมายเลข6ครับคือ on มันมีที่มาทั้งหมดในภาษาอังกฤษเจ๋งมากเลย มันมีที่มา เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจึงหายไปเหลืออะไรเฮ้ยตัวนี้มาจากคำว่า which is on the table จึงเหลือแค่ on the table ก็ถือว่าเป็นหมายเลข6ซะข้างหลังเป็นอะไรก็ตามแต่ประธานยังเป็น book อยู่เหมือนเดิมครับ ใช้ which เหมือน who ได้ดังต่อไปนี้ ได้ดังนี้แหละ หวังว่าจะเกิดประโยชน์อย่างมากสำหรับการนำไปเขียนก็ตามแต่งประโยคก็ตามต่างๆ นานา เพราะว่าในการเรียนการสอนแต่ละครั้งจะเต็มที่ทั้งหมด และก็จะละเอียด ผมมั่นใจว่าอย่างที่ไม่เคยเรียนมาก่อนด้วยซ้ำแล้วก็ทั้งหลายทั้งมวลนำไปใช้ทั้งฟังพูดอ่านเขียนได้อย่างดีทีเดียว นี่คือใช้ which หรือ that แทนคำว่า who ขอไปเป็นคำเชื่อมก็เหมือน who นั่นแหละ ไม่ใช่แทนนะ เหมือน who โดยใช้แทนสิ่งของ ต่อไปคือคำว่า which คือหมายเลข 5 ใช้แทนขอไปใช้เหมือน whom ตัวนั้นจะมี preposition นำหน้า มีลดรูป และมันจะเหนือชั้นกว่านั้น มันจะกลายไปเป็น when กับ where ด้วย สักครู่ครับ